ส่วนตอนนี้ฮะเราไปที่สตูที่สองกันดีกว่าครับไปเจอกับพัตโตพัตโตจะพาไปรู้จักท่านประธานฤทธิ์กับคลินิกของเขาหกสิบล้านไปสตูสองกันเลยครับ
ขอบคุณพี่คิวครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สตูดิโอสองนะฮะ กับรายงานพิเศษ หกสิบ ล้านบาทที่ลงทุนไปกับ The Rich Clinic ฮะอ่ะคุณคิวถ้าคุณจะเข้ามาสตูดิโอสองมาเนี่ย
ครับโอ้สวัสดีพัตโตครับสวัสดีครับ
คุณทักทายท่านประธานทิศก่อน
ครับผม อาจ้าจังน
โอ้โห
ิมอ่ะครับครับครับผมครับผมเออ
ถ้าเป็นภาษาเกาหลีซะด้วย แซวคุณผู้ชมเล่น แล้วก็แซวน้องฤทธิ์ด้วยเพราะล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เออ
น้องฤทธิ์หรือว่าหมอฤทธิ์ของเราเนี่ยลงทุนทั้งหมด หกสิบ ล้านบาทเปิด
ดูดิ
สาม สาขาแล้วคุณผู้ชม คือเก่งมาก แล้วมีวิสัยทัศน์การลงทุนด้วยคุณผู้ชมครับ
เก่ง
ภาพที่เห็นในจอตอนนี้นะ อันนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนานะครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับ หกสิบ ล้านบาทเนี่ย สาขาแรกคือ สามสิบ ล้านไปแล้วนะและอีกสองสาอีกสองสาขารวมกันแล้ว
ฮะ
สิบห้า ล้านบาทด้วยกันฮะ
ใช่ครับเขาทุ่มเทจริงครับสำหรับหมอฤทธิ์ครับก็แน่นอนครับเอาแฟนคลับเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเอ๊ะตกใจเหมือนกันเบาๆว่าเฮ้ยตอนนี้มาสามสาขาแล้วอะ
อ่า
แล้วถ้าทางจะไม่หยุดอะจะไปต่ออีกแบบเนี้ยเฮ้ยคุณหมอฤทธิ์หรือว่าประธานฤทธิ์ของเราจะอำลาวงการบันเทิงหรือเปล่าแล้วไปเอาดีกับเป็นท่านประธานอย่างเดียว
ใช่ อุ้ย นั่นดิ
อ้าวไปฟังหมอฤทธิ์กันดีกว่าครับ
ใจจริงก็ ไม่ได้อยากจะทิ้งก็ยังยังทำไหวอยู่ แต่ว่าหลังจากที่คลินิกมันโตกว่านี้ไปเรื่อยๆ แบบว่าเริ่มเป็น สี่ห้า สาขาแล้ว มันก็อาจจะต้องโฟกัสมากกว่านี้ เป็นประธานบริษัทก็คือเป็นแบบยุคใหม่ที่แบบเออทำทุกอย่างใช่
ละครแล้วเหรอคะแฟนๆถาม
เล่นครับ แต่จริงๆแบบรับน้อยมาก ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีถ่ายของช่องวันอยู่ ก็โดนป้ายยามาก็โอเคอ่ะเล่น เพราะว่าอ่ะก็ก็ก็เห็นด้วยว่าแบบถ้าเกิดไม่ไม่มีผลงานทางหน้าจอเลยมันอาจจะแบบห่างหายไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ โอ้ สามปีไหมฮะสามปีนะ สู้ไหวนะ คิดว่าก็ก็ต้องลองทำดูไปก่อนอะไรเงี้ยครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
นี่นะก็อย่างที่บอกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับใจจริงก็ไม่ได้อยากหรอกแล้วผมเชื่อว่าเราแฟนคลับก็ต้องคิดถึงหมอฤทธิ์แต่ภาพนี้เห็นไหมฮะ
ใครอะ
นี่ก็คือมิตรภาพของเดอะสตาร์ครับ
ใครอะ
พอคุณหมอฤทธิ์เขาเปิดคลินิกสาขาใหม่ใครล่ะคุณแก๊งเขาไงอสรพิษ
อ่าฮะ โถ คุณกันนภัทร
นี่ กันนภัทร
เฮ้ยนี่ท่านประธานจ้างไปร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจ้างหรือเปล่าแต่ว่าไปร้องเพลงให้แอบถามมาเขาบอกว่าการไปร้องให้ไม่เอาค่าตัวคุณ
อ่า นี
นะฮะแต่ว่าเหล่าแฟนคลับของคนรักฤทธิ์เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ปล่อยให้น้อยหน้าอยู่แล้ว
่ ครับ
ก็ทำดอกไม้ช่อเงินคุณ
อ๋อ
มอบให้เป็นสินน้ำใจให้กับน้องการนี่
ครับผมเอออยากฟังเสียงน้องกันเหมือนกันนะ
โอ้ เออเออ
ขอฟังสักนิดหนึ่งดีไหมฮะอ่ะไปดูฮะ
แซวบนเวทีว่าไม่เอาค่า
จริงครับ วันนี้ผมมาเพื่อนๆเลยครับ เป็นงานเขาเรียกว่า brother <laughs> เป็นงาน friend ครับผมเขาก็น่ารักเขาก็ทำหน้าให้เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ่าโอเค ได้มาร้องเพลงให้ก็ได้
นอกจากหน้าเขาจะหล่อแล้วใจเขายังหล่อได้ขอเสียงปรบมือให้กันนภัทรด้วยฮะ
นี่แหละนี่แหละเป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างเพื่อนกัน แล้วผมบอกได้คำเดียวนะฮะจากประสบการณ์ที่เคยไปทำงานกับหมอฤทธิ์
ฮะ เป็นไง
บอกได้คำเดียวว่าดอกไม้ช่อเงินที่เหล่าแฟนคลับคนรักฤทธิ์เตรียมไว้ให้
ครับ
ไม่ธรรมดาทุกครั้ง
คือหลายๆครั้งก็มากกว่าค่าตัวของผมอีก
<laughs> มันเรื่องจริงคุณมันเรื่องจริงวันนั้นบอกเลยว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ให้กับคุณกันนภัทรแล้วแบบอิ่มแน่นอน
อ่าฮะ คือการน่ะเขาน่ารักอยู่แล้วเขาไปร้องให้ฟรีๆอยู่แล้วนี่คือมิตรภาพที่มันเติบโตมาด้วยกันแฟนๆยิ่งเห็นเขาก็ยิ่งประทับใจไง
เออ ฮะ ครับ ครับ ใช
เออก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ต่อไปนะอันนี้เชียร์ทั้งฤทธิ์เชียร์ทั้งกันแล้วก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับทุกคน
่ ครับ ครับ
ที่สนับสนุนมาตลอดแบบนี้ด้วยนะฮะ
ฮะ
แอ